สวัสดีจ้ะแซ่บแบบมัมมาอีกแล้วมามื้อนี้มากินตำบักถั่วนัวๆแซ่บๆค่ะกับ ย่างหมูจ้ามาค่ะมากินนำกันเบิ่งเนี่ย น่าทานไหมคะติดมันหน่อยๆเนาะ มาจ้ะมาลองซิมเบิ่งตำบักถั่วสิแซ่บบ่ เดี๋ยวสิพาซิมนะคะ มาค่ะมาชิมกันเลยสวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาอีกแล้วมามื้อนี้ติ๊กได้กินตำบักถั่วค่ะคืออยากตำบักถั่วเนาะ แหมเห็นบ่ แล้วก็หมูย่างจ้า กินคนเดียวคือเก่า หมูย่างติดมันจ้ะ เนี่ย ได้ข้าวสวยค่ะ เพิ่งเลิกงาน มาค่ะกินตำบักถั่ว ตำบักถั่วแซ่บๆ กินกับข้าวค่ะ เห็นไหม อร่อยมาก อยากอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะกินมันยังสิแซ่บ เนาะ โอ้ยมีข้าวเหนียวกินข้าวสวยค่ะ ข้าวก็ร้อนๆเลย อากาศหนาวๆค่ะเบอร์ลิน มื้อนี้ดีนะหนาวหนาวแต่มีแดดไม่ใช่หนาวแล้วมีฝน อร่อยมาก มาจ้ะมากินนำกันเด้อ ไผเป็นคือกันแน่กินข้าวสวยต้องใส่ซอสฝาเขียว <laughs> ติดค่ะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วย แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ ขอตัวทานก่อน คิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปเยี่ยมเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย